บนหนทางยาวไกล จะเลวจะร้ายจะแรงสัก
หลังจากที่ช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางไปขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเราตลอดมาในหลายปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ขุนพลกิเลนผยองก่อนที่จะทำการฝึกซ้อมที่ เอส ซี จี Stadium ก็ได้เดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์เจ้าสุดท้ายในล็อตแรกนะครับ ก็คือเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งการเดินทางมาขอบคุณเครื่องดื่มสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนสโมสรของเราในปีที่ผ่านมานั้นก็นำทีมโดยพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจา ผู้อำนวยการสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ดรากันทารยิส สตาฟโค้ชและทีมงานยกชุดเลยล่ะครับ เมื่อเดินทางมาถึงนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับจากคณะผู้บริหารเครื่องดื่มสปอนเซอร์อย่างอบอุ่นเลยล่ะครับ โดยเฉพาะพี่ๆพนักงานของบริษัทสปอนเซอร์นะครับแหมก็ร่วมขอถ่ายรูปขอลายเซ็นนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราไว้เป็นที่ระลึกครับ ก็ต้องบอกว่าในตลอดปีที่ผ่านมาบูธกิจกรรมของเครื่องดื่มสปอนเซอร์มาจัดที่สนาม เอส ซี จี Stadium ของเราอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และแฟนคลับกิเลนผยองก็ไปร่วมกิจกรรมไปร่วมบูธของเครื่องดื่มสปอนเซอร์กันอย่างหนาแน่นเลยล่ะครับ แต่คราวนี้นักเตะกิเลนผยองของเรามาให้พี่ๆพนักงานเครื่องดื่มสปอนเซอร์สัมผัสแบบใกล้ชิดแบบตัวเป็นๆเลยล่ะครับ บรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นนะครับ
รวมพลังกันเชียร์ รวมกันเชียร์ Here we go เรามาเชียร์เมืองทองยูไนเต็ด
ลูกบอลจากทางทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และสปอนเซอร์นะคะ ที่มาจากว่าเราเป็นทางการได้ค่ะ
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ก็ผมเป็นเอ่อเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทางทีมเมืองทองนะครับ สเตเดียมแห่งนี้ก็เราเราอยู่ ด้วยอยู่ด้วยนะครับ
ผู้อำนวยการสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะคะ
คุณสุภชัยนะครับ สวัสดีสตาฟนะครับ แล้วก็ไม่ทราบกันดีแล้วเราเป็นแชร์ก็คิดว่า นะครับก็รู้สึกเราให้ ร่วมบริจาคบริจาค academy เพื่อให้ผู้สูงอายุเพื่อ ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนจะมีความ
เรามาเชียร์ เมืองทองยูไนเต็ด รวมกันเชียร์ Here we go พวกเรามาเชียร์
ครับก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็เราสนับสนุนทางทีมเมืองทองเนี่ยมามานานแล้วนะครับตั้งแต่ตัวเครื่องดื่มกระทิงแดงเองนะครับจนมาถึงปีนี้นะครับก็เป็นเครื่องดื่มสปอนเซอร์แล้วเราก็ยังคงสนับสนุนต่อแล้วก็หวังว่าปีนี้ได้ที่สองเอาใจช่วยปีหน้านะครับแล้วก็ เอฟ เอ ครับในแมตช์วันที่ยี่สิบหกก็เอาใจช่วยด้วยเหมือนกันนะครับ ครับ
บนหนทางยาวไกล จะเลวจะร้ายจะแรงสักเพียงใด
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของการเดินทางขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ของสโมสร เอส ซี จี ในช่วงล็อตแรกของเดือนธันวาคมนะครับหลังจากนี้สปอนเซอร์เจ้าอื่นๆจะถูกยกยอดไปช่วงหลังปีใหม่นะครับเพราะว่านักเตะกิเลนผยองของเราจะต้องเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมยังต่างจังหวัดเพื่อลุ้นถ้วยใบสุดท้ายของประเทศไทยของเราในฟุตบอล เอฟ เอ คัพกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับก็หวังว่าขุนพลกิเลนผยองของเราจะนำความสำเร็จมาตอบแทนพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเราในตลอดปีที่ผ่านมารวมไปถึงให้กับแฟนคลับกิเลนผยองที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีสโมสรกิเลนผยองของเราในหลายๆปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะครับ
เรามาเชียร์ เมืองทองยูไนเต็ด ร้อยใจล้านพลัง จะเหนื่อยจะล้าจะล้มจะทน ไว้ จดจำไว้ในใจด้วยไหม กับความผิดหวังและลืมมันไป ในวันนี้พวกเราจะร่วมใจ พร้อมกันอีกครั้งแพ้ชนะแค่เกมการแข่งขัน รวมพลังกันเชียร์ โอ้ โห โอ้ โห รวมกันเชียร์ Here we go โอ้ โห โอ้ โห เรามาเชียร์เมืองทองยูไนเต็ด